กดกันวะ
เรียกมา เลยเกิน
เดียว คอนเทนต์เรียบร้อย
อาย่าไปออฟเหรอจะ
ลาวิวอะไรเงี้ยฮายา
ลาวิวยิงตาแค่
พี่วีเปิดผู้เปิดคลิปพี่มา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กำลังแข่งอยู่ในทัวร์นาเมนต์ Facebook Gaming 2022 จากการจัดของ Online Station นี่ครับผม วันนี้นะครับพี่ก็ตกรอบไปแล้วเลยครับผม แต่พี่ได้เจอกับ BRU ตองอินเตอร์นะครับ วันนี้เลยจะมาทำคอนเทนต์ครับผม
ผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่างละตอนนี้
แผนเหรอ
ผมว่ามีแผนละ
คอนเทนต์ก็คือฆ่าต่องทั้งเกม
ระวังนะเอสจะเอาพี่ทั้งเกม
ฆ่าต่อง 20 ตัวโดยไม่จบทรมานไปเรื่อย
ๆร้ายเกิน
โดยเราจะกดนะผมแม็กเนียลคิริโตะอาญาแล้วก็ลูกี้เป็นคอมโบไนชนหัวพี่ตองแล้วก็เรียกกลับบ้านพี่ตองก็จะตายคนเดียวแบบงงๆโดยที่สี่คนก็มองว่า
มันไม่เป็นไร
จะร้ายเกิน
ไป go go
ไอ้ตองเล่นโอเมนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยพี่ตองโอเมนอย่างเหี้ยเลย
หาเวลสี่หาเวลสี่ทุกคนหาเวลสี่
เล่นมาเล่นมานี่
กำลังเดินกำลังเดิน
โดนดึงอ่ะ
อันนั้นนะไม่ได้แดกผมหรอกอันนั้นนะพี่ไม่ง่าย
ตัวเล็ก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 เล็กซ้ายหรือไม่ก็ถอยแล้วมันมาเยอะแล้ว
ไป
เปิดอันตีเปิดอันตีเปิดอันตีกดวิกดวิกดวิใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
ขออยู่
เออ
มากูบิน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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนีซ้ายหนีซ้ายหนี
โดนดุจังวะเดินเดินเดินคู่เลยเดินคู่เลย
ไม่จริงๆไอ้เป็ดถ้ามึงคิดว่าพี่ต๋องล้ำอ่ะมึงก็เรียกกูลงมาเลยนะเว้ย
เอ้ยมันเรียกได้นี่เป็ดมันก็เรียกได้นี่เราบินคนอื่นแล้วค่อยไปหาของด้วยการที่เป็ดเรียกไงถ้าเราลงไปป้อมไอ้เป็ดก็กดวาร์ปข้างในให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
กูไปต้มมาม่าก่อนนะเดี๋ยวมานะ
เฮ้ยโดนแบนนะโดนแบนนะครับ
โดดโดดโดด
โดดเหี้ยอะไรมีที่ไหนมันกูไม่ได้โดดไกลขนาดนั้น
โอ้ยช่วยด้วย
กดกันวะ
ลงไปช่วยดิลงไปช่วยดิลงไปช่วยดิ
เออ
เรียกมา เลยเกิน
คนเดียวกันไงกันไงคอนเทนต์เรียบร้อย
โอ้โหทั้งคณะเลยฮะรอบนี้ลงมาเป็นโอ้โห5 ตัว
แล้วเรียบร้อยคอนเทนต์ลุมอัดพี่ต๋องคนเดียว
กลับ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  กลับ
เคลียร์บอลมาเนี่ยกูไปเคลียร์ได้นะกูบิน
พี่บินไปพี่บินไปบินเอาเที่ยวเลยเอาเที่ยวเลย
กูตามไม่ทัน
แล้วบาสุก้าพาราน่า
เอาอยู่ทำไมอ่ะ
กูไม่ไปอะไรเงี้ย
เอาอยู่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมไปเรามี combo อยู่นี่ว่า
เออพี่ไม่ได้หยุดเลยพี่
กูลืมเฉยเหี้ยขอโทษกูติ๋มกูลืมเฉย ติ๋มเฉยเลยสัส
เฮ้ยกูอยากได้คิวว่ะกูอยากได้เลือดว่ะ
รอพี่วีรอพี่วี
9 วิเมียนสิ ขอบคุณนะครับ
เอาเฮียโดนขโมยเฉยต้น
ไอ้กูบินใส่ใครบอกได้นะบอกได้นะ
เฮ้ยเอาพี่ต๋องดี
ถ้าจะบินก็บินพี่ต๋องได้เลยพี่
เดี๋ยว
ไปหาพี่ต๋องไปพี่ต๋องพี่อย่าไปส่งไปเลย
ไม่เรียกไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลย
ไปแล้วกูมาแล้วนะกูไปแล้วนะไอ้ต๋อง ลูก
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนผมกลับบ้าน
สองหนึ่ง
ลง
เก๊
หายตัว
ล็อกโอ้ยกูเนี่ยเห็นนะ พี่สองคนเดียวอีกแล้ว
มึงวางช้าไอ้เหี้ย ไม่วางของไว้เลยเรา
ผมวางของไว้แล้ว
วางช้า ตีน
วางของไว้แล้ว
เหี้ย
กูเข้าไปแล้วมึงค่อยวางอะมึงต้องวางเร็วกว่านี้ ตอนแรกกูจะออกแล้วแบบ เหี้ยมันจะวนทันปะวะไอ้เหี้ยบ่อเหี้ยเนี่ย
เหี้ยโคตรเลย
ไม่พี่วีก็ออกนี่พี่ไม่สับเปีย
พี่ตีนมา
เฮ้ยไอ้มึงเปิดแกนวาร์ปได้นะเว้ย
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวถ้ามันมาเยอะเดี๋ยวเปิด
มันต้องเปิดตอนไหน
เห็นไหมกูตามไม่ทัน
ไม่มึงก็ไม่ต้องตามกูทุกเกมไอ้เหี้ย
ทีมเราเอาแค่ป้อมแรกพอนะเว้ย
ผมก็มี เอาเปล่าพร้อมยังรอพี่วีรอพี่วี
หาข้อมูลพี่ต๋องหาข้อมูลพี่ต๋องก่อน
ไอ้ไม้เอาแค่ป้อมเดียวพอเฮียเดี๋ยวเขาออกจากบ้านไม่ได้พอแล้ว ออกมา
ไอพี่วีผมพร้อมนะ
ของยัง
ไอ้บินไหม
บินพี่ต๋องพี่
บินเลยบินเลยโผล่บนสองบินเลยพี่
กูบินแล้วมา
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ไอ้ต๋องลูกพ่อ
มี3ตัวขี่ซ้อน3มา
โอ้
พี่เร็ว skill พร้อมแล้วต้องใช้
น่าพี่ต๋องเห็นนะ
ทำที่อะไรอย่างในทีมน่ะ
พี่ต๋องอยู่ขวาพี่ต๋องอยู่ขวา
เป็นสิวะ
กูไปอเลเตอร์มาตามกูด้วยตามกูด้วยนะอย่าทิ้ง
ไป
ไอ้พี่วีตายคนเดียวไอ้เหี้ย
มึงไม่น่าแม็กเลยกูเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยป่าโยนป่าโยนทุกคน ป่าโยน ไอ้เหี้ยป่าโยน
ไอ้กูรู้แล้วไอ้เป็ดไอ้ควายไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว ตอนกูบินใช่ป่ะมึงกดอันติมึงรอเว้ยแล้วพอกูชนเสร็จกูจะกลับไปที่อันติมึงเดียว
กลับเลยกลับเลยฮะโอเคได้
เพราะว่าบ่อมึงจะวิ่งเหี้ยอะไรกับบ่อมึงเนี่ย
เรามาบูมเราจะรอดด้วยกัน
รอดด้วยกันนะป่วยนะ
หรือเทล
เทลเอาเฮ้ยเดี๋ยวตีหมดเลย
1 hour later.
เอาเลยเอาพี่ต่อเลยพี่ต่อเลย
ไปละกูไปละเอ้ยมันเดินที่อะไรของมันอ่ะ
ไอ้ไหมมึงโดนมึงโดน กูตายไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
กูตายกูตาย
มีคนตาย
ข้างบนแหลมข้างบนแหลมข้างบนแหลม
อันนี้
บนแหลม
อันนี้
อันนี้อ้าวเหี้ย
เอ้ากูกลับแล้ว
กดวิกให้กดวิกให้กดวิกให้มันเบามันตีเบามันตีเบา
กูขี่กูขี่เลย
ทำไมกูโดนอยู่คนเดียว เฮ้ยพี่เราจบไม่ได้นะพี่ต๋องเพิ่งตาย6เองนะ
ตอนแรกที่คุยกันไว้20
ลองหลอนเขาสักรอบไหมพี่ว่าเขาจะวิ่งเข้าบ่อป่ะแล้วเราก็โดดลงก่อน
โอเคไปมา
แต่พุ่งไปลองดูว่าเขาจะวิ่งเข้าบ่อไหม
โอ้โหสัตว์เหลือเกิน พี่ สักทีสักทีสักที
นั่นบ่อนะ
แล้วสร้างเขตกาวทันไหมทันไหมฮะตรงนี้อุ้ยแต่ยังระเบิดได้เยอะอยู่นะเราไม่มีใครตายโดนล็อกเอาตายไป2แล้ว
เฮ้ยสวนดิ
สรุปแพ้สรุป
อย่างเงี้ย ตีเรียกไอ้เหี้ย
2 1
ไอ้เหี้ยตีไม่แตก
ไป5 วิไปเดี๋ยวผมเคลียร์เลนให้ไป
ดับแดงมาแล้ว
กูบินใส่แก๊กเลยกัน
เอาจริงเหรอพี่
เอาเลยไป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 เลย
เอากลางเอาป้อมกลางเอาป้อมกลางเลยเอา
ไอ้แก๊ก
ป่วยเถอะกลับไม่ได้ไอ้เหี้ย กลับไม่ได้
กูทัน
กูกลับไม่ได้
กูโลกตายเกิดว่ะ
damage มันไม่แรงแล้วไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
แหลม
อันนี้ เปิดดูเปล่าจะเปิดดูไหม
เทลอ่ะพี่
เดี๋ยวเราเอาคองแล้วกูเปิด
เฮ้ยผมว่าเปิดได้พี่ผมว่าอยู่มันอยู่
ไม่ต้องเอาคองหรอ
เนี่ยเปิดคองล่อดิ
ชน
มันมามันมามันมามันจะมา
มันมาไม่ทัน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 
อ้าวเฮียแล้ว
ได้
ได้
เอากูชนนะ
ถ้าพี่บินชน
บิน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 
7 วิ7 วิ7 วิไอ้ตองวิ่งแล้ว
ต้องกลับบ้านไปแล้ว
ครับเลย
เรามีรักเรามีรักเรามีรักเราชัวร์
ไอ้ไม้ไอ้ไม้เต็มตัว
ไอ้ตองเรือเอาใคร
ตอง
แต่พี่
เอาพี่ตองเอาพี่ตองตาตายละให้กูหน่อยเถอะกูต้องเฉิดฉาย
ตามนะเว้ยตามนะเว้ยรักกันเพื่อนไม่ทิ้งกันเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน เด็กก็ไปนะกูไปก็แล้
ผมเดียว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 
เฮ้ยกลับได้หมดกลับได้หมดปะเนี่ย
ได้หมดแล้ว
ฮิวฮิวกดฮิวบ้างไอ้ตัดกดฮิวบ้าง
ฮิวไล่เหี้ย
เมียนติเมียนติเมียนติสี่วิเมียนติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกล้งเปลี่ยนการแกล้งมาเลยอ่ะถอยมา
เอ้า
โอ้ยเหี้ยโคตรแรง
มังกรจบ
ไอ้เหี้ยจบเฉยเลยพี่ต๋องตาย6ตัวเองเฮ้ยพี่ต๋อง MVP ด้วยนุ้ย
พี่ว่าเรา fail ใช่ไหมที่เรา fail ป่ะ
mission เรา fail เนี่ยโอ้โห เศร้าเลยเศร้าเลย
Bring it, bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back, back. Bring it back.